สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกๆท่านเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมแนวทาง ช่างคมเนาะค่ะหมดวันที่ 16 เมษายน พศ 2566 ค่ะ มาเบิ่งมาฟังไปน้กันเนาะค่ะว่า พอสั่งเพิ่นปล่อยตัวเลขแล้วเพิ่นฝันดีบ่หรือว่าจังใดเนาะค่ะมื้อนี้ก็แดดร้อนเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พอสั่งมันก็นั่งอยู่บ้านกำลังทำงานอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ บ่าวเฒ่าเพิ่นก็ได้เข้าไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะพ่อสร้าง
สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะพ่อฮ้อนบ่
โอ้ยสองสามมือนึกว่าแม่นที่ตาย
อ๋อสวัสดีนะซังเอาสวัสดีครับ
ค่ะ
ไอ้เตเล็กนะครับ
นะครับท่านผู้ชมอ๋อเป็นจังไหนบ้านหลังไม่ฝันดีบ่หลังจากปล่อยตัวเลข
บ่บ่ฝันเลยครับ
ท่านได้ฝัน
ครับ
อืม โอ้
ไอ้มิดซีรีอยู่ครับช่วง
มิดซีรี
ครับ
อ่าจังไดก็พ่อ
เออ
โอ้หลังไงหลังนี้พี่น้องนะครับเนาะหลังนี้หลังไง
ครับ
บ่มุ่งหลังคาง่ายบ่พ่อ
ฟังของวัด ไปสร้าง
อืม
อืม
ของวัด ไปสว่างวัด
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ที่เขาว่าจะมาใบายมือนี่แล้วว่าท่าน
อ่าของจะมาส่งให้บายมันนี่ก็จะมีใส่หลังคาก็จะบ่ฮ้อนแน่
อืม
ครับ
นะครับเนาะอืมตั้งแต่ปล่อยนี่ท่านได้ฝันเลย
ครับ
โอ้
ยังเงียบอยู่ครับ
ยังเงียบอยู่ท่านผู้ชมพี่น้อง แต่ว่า FC ว่าไปถามอ่าสังคมเนี่ยหลังจากคุณปล่อยตัวเลขแล้ว ฝันบ่หรือจังไหนเนาะครับเนาะ
ครับ
สร้างเพิ่นว่าท่านได้ฝันเด้อหลังนี้บ่คือบ้านเบาเฒ่านี่ฝันดี
ครับ อืม
เออ ฝันตลอดเนาะสร้าง อืม เอาไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันท่านผู้ชมนะครับ ไปอัปเดตตัวเลข <coughs> ให้ FC เพิ่นเบิ่งสร้าง ชุดแรกก็ชุดนี้ก็เริ่มมาเลยดิสร้าง
ครับ
เอาชุดสองไปข้างในล่ะ
สุดสองเก็บไปแล้ว
เก็บไปแล้ว
FC สับสน
อ่า
เอา
เอา
คือว่าจังสันเนาะบัดเนี่ย
อ่า FC สับสน
พอจอยว่าสับสนอ่า เอาคือไปเขียนชุดร่องให้เพิ่งน้ำหน่อยครับสร้างอยู่นี่
จุดร่องมันอยู่หนาพี่
เดี๋ยวเพิ่ นเราอยู่หน้าบ่ครับผม
ครับ
มันก็ว่าไทยเฮียนเนาะมึงเฮียนเขียนไอ้ตัวเลขไว้เก้าศูนย์เจ็ด
อ่า
สร้างจอยประชับส้นว่า
โอ
อ่า
เออก็พอเฮียน
ค่ะ
สร้างจอยว่าอย่าเอาลงไปหลายสุดหลายสับสนบ่ทัดเอาไปสุดเดียวเลยว่าซั่น
ว่าถามมัน เขาว่า สร้างเมียหรือว่าเมียเราเฮียนเหมือน
อืม
เขียนเลขไว้
เอาไฮ
เก้า
FC เพื่ออยากเห็นชุดล่างน้ำไหมครับ
โอ้จ้ะ
ออกสามตัวเต็มเต็มๆที่ข้างกันเที่ยวไง
นี่ชุด นี่คือชุด
อันนี้ชุดเด่น
สุด
อ่า
สุดเด่น
ค่ะ เอาไปเสี่ยงไว้หยัง
มันมัน มันบ่อยากเอาลูกกระดาษลาย
โอ้บ่อยากลงกระดาษหลาย
เออ
มีกลับหลังหันพร้อมตัวนี้
ว้ายกับชุดเดียวกันล่ะกลับหลังก็ได้
โอ้ค่ะ
เนี่ยอยากได้ชุด
อ๋อนี่
นี่กลับหลังหัน
อ่า
ได้ชุดรองด้วย
อ่า
อ่า
อายุฟังพี่ครับอยู่คนละฟังสังคมบอกพี่น้องนะครับ
ค่ะ
FC เพิ่นสับสนต้องเอาชุดเดียว
เนาะ อืม
โอ๊ย
โอ้ย ตกหลุม
บ่แม่นกามแล้วบ่
อ่าเต็มเต็มแล้วเต็มเต็มแล้วท่านผู้ชม
จนตก
อ่า
อืม เอานี่นะพี่น้องเนาะ
ครับ
ครับ
คู่นี่ละงาม
คู่หนึ่งหากับหาศูนย์นี่เนาะสร้างเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้เป็นชุดร่องเพิ่นเด้อครับ มีชุดร่อง อ่า ชุด
เพิ่นเพิ่นจะออกง่ายของแท้เพิ่นเพิ่นจะปล่อยดอก
อ่า
สี่สิบห้าพุ่น
ชุดเน้นคือวิ่งหนึ่งกับศูนย์นะครับ สูตรหนึ่งครับผมกับหนึ่งสี่หนึ่งหาสี่ศูนย์หาศูนย์นี่คือชุดอ่าที่
ชุดจริง
ชุดจริง
ครับ
อ่ากับ
ชุดของแท้
ชุดนี้เน้นตัวใดก็สร้างชุดนี้มักตัวไหน
อ่า นี่ครับ มักลักหานี่นะครับ
ชุดบนไหมครับ
ครับ มักลักหา
ชุดชุดเทิงนี่
โอ้ยชุดนี่คู่นี่ครับ
อ่า
ชุดเด่น
ชุดเด่นหนึ่งห้ากับห้าศูนย์
ครับ
ครับ อันนี้ชุดล่องพี่น้องครับ วิ่งสองกับสามสองห้าสองหกสามห้าสามหกนี่คือชุดล่อง
ครับ
นะครับเนาะมีสองชุดแต่ว่าชุดที่ให้ประจำคือชุดบน
ครับ
นะครับท่านผู้ชม สร้างเพิ่นว่าไก่จะสับสนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ถ้าชอบชุด ชุดแท้ๆคือให้เอาชุดเดียว
ครับ
อืม อันนี้ลงให้เบิ้งชุดล่องน้ำ
ครับ ลงให้แนมเบิ่งซื่อๆครับ
อ่า ลงให้แนม
มักกะซื้อบ่มักกะ
อ่าว่าเป็นหยังนะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับ
อืม
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว FC สิว่าหลายตัว
อืม นี่ครับ
ชุดนี้ก็ตัดเล่นได้ครับ
อ่า ชุดนี้มัก ชุดร่องนี่มักคู่ใดครับ ชุดร่อง
สามห้ากับสองห้าครับ
สามห้ากับสองห้าครับ ชุดร่อง
ผมมักลักหาว่าไง
อืม
อ่า
ค่ะ
ชุดบนก็เน้นที่ ชุดจริงอ่ะหนึ่งหากับหาศูนย์
ครับ
อืม
ตัวนี้
อืม
ผมโทรสั่งลอตเตอรี่แล้ว
อ่า
ค่ะ
สั่งลอตเตอรี่แล้ว
ครับ
นะครับท่านผู้ชม
อย่างละใบ
อืมหนึ่งห้ากับห้าศูนย์
ครับ
หกล้านไว้นะสั่งเนาะ
ครับ
บ่ต้องเอาหลายหกล้านสร้างคนว่า
อ่า
<laughs> นี่ครับสั่งมาจองลอตเตอรี่ไว้แล้วหนึ่งห้ากับห้าศูนย์
ถามหน่อยค่ะพ่อสั่งงวดนี้มั่นใจหลายปานใด
มันอยากหลุดก็บ่ค่อยมั่นใจนะ
อ่า
เอาคือว่าจังสันเนาะบัดเนี่ย
มันไอ้มันละบ่ฝันบ่หยังนะ
อืมอื
โอ้มันบ่ฝัน
อ่า
ม
ค่ะ
เงียบ อ่า
เงียบ
ก็คืองวดบางหนึงเนี่ยว้าย
อืม
อัดตนแล้วเก้าสี่เก้าหางวดบางหนึง
อืม
ค่ะ
อัดเก้าสี่
สร้าง
อืม
ไอ้ที่สร้างฝันว่าที่เขียนอยู่นั่น
ครับ
คือเพิ่นจะย้ำว่าตัวเลขที่เขียนไว้คืองวดที่แล้วเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอะ
อ๋อ
มันเข้าแล้วเนาะพันโอ้ยนะครับ พี่น้อง
มัน
ตัวเลขมันอยู่แล้ว คือศูนย์เจ็ดคืองวดก่อน
มันมีแปดสี่บ่ อันสามตัวไทายมีแปดสี่บ่
อืม
มีเลยเนาะอันเลขไทาย
เลขท้ายบ่ครับอืมจำบ่ได้สั่ง
หมุนบ่
บ่มี
บ่มีบ่
จ้ะบ่มี
เนาะครับเนาะ
บ่มีแต่สี่เก็บนี่จั่งใด
ศูนย์เจ็ดมันมาย้อนหลัง
ครับ
เนาะโอ้ขันออกงวดก่อนนี่พี่น้อง
ว้าย
อืมเฮตึม
เฮ่เฮ่หมดบ้าน
เบิดบัตร
เฮตึมเนาะครับเนาะแตาเพิ่นกับฝันยำอยู่ด้วยครับว่าได้เขียนในช่างเพิ่นฝันต่อไอ้ที่ว่าเพิ่นได้เขียนในตัวเลขอยู่กลางบ้านใช่ไหมพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
อืมบ่คิดว่ามันจะตัวเลขตัวเก่าเนาะช่างเนาะ
ครับ
อืม
อันนั้นฝันแต่ตองวดเลยแต่ปล่อยออกไป
อืม โอ้แต่ไอ้มานี่ท่านได้ฝันเลยเตมานี่
ครับบ่ครับ
โอ้
อืม
โอ้เฮ็ดเต็มสุดทีเลยตัวนี้ครับ
ครับ
โอ้ยาวอาดลาดขึ้นรถไฟเลยตัวนี้ครับผม
ว้ายยังยังอีกอยู่เด้
เออ
โอ้ อันเทิบหน้า
โอ้เถื่อมนาอีก
ทั้งพี่อีก
ยาวอาดลาดปาดอืม
ต่อปีกอีก
สิบ่ให้
อืม
บ่ต้องไปไสเลย
นี่
เออ
บ่ยังบ่ให้แดดถึกเลย
อ๋อค่ะ
อืม
แต่ว่าปีหน้าเพิ่นเพิ่นว่า
สิ อืม
ครับ อืม อืม นะครับเนาะเอา
ครับ
สังคมกับว่านี่แหละครับ นะครับเนาะ
จังเลยเนาะครับ
ดังอยู่
ค่ะ
อ่าหนึ่งหากับหาศูนย์นี่สังคมนี่หนึ่งหานี่แหละจะมาแรงนี่
อ๋อ
หนึ่งหานี่หาหนึ่งนี่หนึ่งหาหาหนึ่งพี่น้อง
ที่แน่ๆหาศูนย์ศูนย์หาอะไรมาตัวเด็ดเลย
โอ้
อืม โอ้
แต่อัน
อืม
หาศูนย์ศูนย์หามาตัวเด็ดเลย
อ่า
ค่ะ
จังไหนคือว่ามาตรเด็ดว่า
คือว่าฝัน
อืม
ศูนย์แห้ง
อืมศูนย์แห้ง
ศูนย์เอง
อ่า
แห้ง
ฝันศูนย์แห้ง
อืม
ศูนย์คือยังของเก่าล่ะ
อืม อืม
โอ้ก็เลยตีใส่ศูนย์หาเลย
อืม
ศูนย์หา
โอ้ก็พอดีเข้ากันกับของพอสร้างเลย
อืม อ่า
ค่ะ
อืมหรือมันอยู่ใกล้บ้านบ่หรือจังบ่ฝันจังไหนอยู่บ้าน
เลย บ่ได้ครับ
เออ
หรือว่าบ่ได้นอนบ่พอสร้าง
นอน
<laughs> คือบ่ฝัน
ยังนอนแต่เว้น
ค่ะบ่แม่นพอสร้างบ่ได้นอนบ่นี่
เออ เป็นจังไดครับต้องผุนมักน้ำไอ้สังคมบ่ครับงวดเนี่ยขึ้นมักโยนบ่
ขึ้นมากอยู่ค่ะ
อืม
พอดี
เอาแคปหน้าจอไว้ตามนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม แนวทางของพอสร้างคมเนาะค่ะหวดวันที่ 16 เมษายนพศ 2566 เนาะค่ะ
เดี๋ยวได้สั่ง รออยู่โทรศัพท์ดับ
วิ่ง 1 กับ 0 เนาะค่ะ แล้วพอสร้างมันก็จับคู่ให้ 14 15 40 50 เนาะค่ะ พอสร้างเพิ่นเน้นที่1หากับหา0เนาะค่ะสำหรับสูตร 2 เนาะค่ะ สูตร 2 วิ่ง 2 กับ 3 มี 2หา2 6 3หา3 6 เนาะค่ะ ส่วนตัวพอสร้างเพิ่นมัก 3 5 กับ2หาบ่พอสร้าง
ครับ
สูตรสองค่ะ มีทั้งสูตรหนึ่งสูตรสองเนาะค่ะผู้ชมลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอบคุณพอสร้างเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ สวัสดีค่ะ